เฮ้ย ทำไรอ่ะ
อุ้ย อ้าวคุณนุ่ม พอดีผมอาบน้ำแล้วเอาเสื้อผ้าไปซักแล้วตากไว้ข้างนอกอะฮะ มันยังไม่แห้งอะครับ
ทำไมไม่หาอะไรใส่ล่ะ
คุณนุ่มบอกผมว่าอย่าแตะต้องอะไรในห้องถ้าไม่ได้รับอนุญาตนี่ครับ
แต่นั่นมันชามของฉันนะ โอ๊ย
คุณอุ้ม
น้าอุ้ม
คุณอุ้ม เฮ้ย อุ้ย กูว่าแล้วไอ้โรคจิต มึง